สวัสดีครับเพื่อนๆครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยครับ น้ำนี่จะร้อนเหมือนน้ำต้มเลยนะครับวันนี้ก็เลย พี่ชาติคิดว่า อยากจะ ทำอะไรที่มันเย็นๆก็เล่นกับน้ำหน่อยก็คือเปลี่ยนน้ำบ่อปลา นะครับ พี่ชาติเลี้ยงปลา บ่อพลาสติกในบ้านอยู่6บ่อนะครับก็อันนี้เป็น1ใน6นะครับ มีปลาทั้งปลาคาร์ฟปลานิลปลาตะเพียนปลาช่อนปลาหมอรวมกัน บางแล้วแต่นะครับปลากินพืชก็รวมกันปลา กินเนื้อก็เลี้ยงรวมกันแล้วก็ พยายามทำให้มันเกิดลูกเกิดหลานขึ้นมานะครับอันนี้เป็น1ใน6บ่อ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็มาดูรุ่นดูปลาข้างในว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ เลี้ยงมาได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับก็ ถือว่า มีปลาให้กินมีปลาให้ดูเพลิดเพลินตลอดนะครับแล้วก็ได้เล่นน้ำได้รดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับมาดู ปลาของพี่ชาติเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดออกซิเจนนะครับพ่นน้ำ ใช้3ตัวเพราะว่าอันนี้ ก็คือปั๊มน้ำที่เราใช้กับบ่อตู้ปลานั่นแหละครับ ก็มาดัดแปลงส่วนตรงนี้ที่เป็นเห็นไม้2ซีกนี้ ก็เป็นที่สำหรับ เวลาเราจับปลาได้ที่เราเตรียมที่จะ ให้มันแยกออกจาก ปลาตัวอื่นๆ หรือว่าจะเตรียมไปทำอาหารมื้อต่อไปจะได้จับง่าย มันจะเป็นกระชังพูดง่ายๆนะกระชังเล็กทำเองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการสูบน้ำตรงนี้นะครับใช้ตัวได สูบออกมานะครับ แล้วก็เอาต่อไปรด ต้นไม้วันนี้ดูพื้นดินนะครับขาวเลยครับ พื้นดินนี่ขาวมากเลยครับ ต้นไม้เริ่มเหี่ยว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้น้ำตรงนี้ไป อันนี้ต้นกาแฟเริ่มเหี่ยว นี่ฮะ ขาวเลยฮะเป็นดินทรายเห็นไหม อยู่บนดินทรายอย่างนี้ก็คือยังมีปลากินได้นะครับก็ วิธีการก็คือทำ บ่อปลาพลาสติกนะฮะ นี่ฮะเห็นดินขาวไหมครับ เดี๋ยวจะไปรดน้ำพวกนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เสียบปลั๊ก เนี่ยฮะปลูกต้นมะละกอดูที่ เมื่อเช้ารดน้ำไปรอบหนึ่งต้นนี้ขาวไปแล้ว ทรายแห้งหมดอันนี้ต้นมะนาว นะครับมะนาวลำไย กล้วยไม้ หน่อไม้ ยังเริ่มใบเริ่มเหี่ยวมันร้อนครับ ปลูกมะละกอก็เห็นไหมดินขาวเลยตะไคร้ เดี๋ยวมาหลังมาดูหลังจากพี่ชาติ สูบน้ำออกจากบ่อแล้วว่ามันจะดียังไงนะครับ มีตรงโน้นอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนั้นจะเป็นลูกปลาแล้วก็ เพาะเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็จะมีมะนาวมีลำไยมี ต้นไม้สารพัดนะครับไปดูพี่ชาติสูบน้ำออกกันเลยครับ ก่อนที่เราจะสูบน้ำบ่อปลาเราก็ต้องใช้ตัวตะกร้านี้ครับมา กรองปลาไม่ให้ปลาเข้าไปในตัวไดโวนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดน้ำปิดตัวออกซิเจนนะครับ ปิดตัวปั๊มน้ำแล้วก็ลงเอาเครื่องไดโวลงไปจุ่มเลยนะครับ นี่คือกระชัง ครับพอเราเอาปั๊มจุ่มเรียบร้อยเราก็ไปเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับน้ำพุ่งไปแล้วครับ แรงมากครับ นะฮะตัวนี้ก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะครับก็ สร้างความเย็นให้กับทั้งคน เล่นน้ำแล้วก็ต้นไม้ก็ได้กินน้ำนะครับ ปลาก็จะได้น้ำใหม่นะครับ เย็นดีครับ จากขาวๆดินขาวๆเมื่อกี้ก็กลายเป็น ชุ่มชื้นแล้วนะครับ เรามานั่งเล่นแถวนี้ได้ถ้ามันเย็นนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้รดน้ำโอ้โหร้อนมาก ข้างบนนี้จะมีกล้วยไม้ด้วยนะครับ ก็รดให้ทั่วหมดเลย มะนาวก็ได้กิน น้ำแล้ว มะนาวชุดนี้เป็นมะนาวที่ ตอนกิ่งเองครับ ว่างๆก็ตอนไปตอนทีละ 2-3 กิ่ง เดือนหนึ่งก็ได้หลายแล้ว มุมนี้จะเป็น มะละกอ วันนั้นปลูกตอนฝนตก แต่ว่า ไม่รู้2 อาทิตย์มานี้ฝนมันทิ้งช่วงยังไงก็ไม่รู้ มันตรงนี้ขวามือจะเห็นนกมันจะมาเล่นน้ำ นี่กล้วยไม้ข้างบนเนี่ย น้ำจากบ่อปลานี่ ต้นไม้ชอบเลยนะปุ๋ยธาตุอาหารดี นี่เป็นผักเสียงดา แล้วก็ อะไรแก้วมังกรนะตรงนี้ มี สมุนไพรด้วยนะครับ ผักพรึง มะนาวพันธุ์นี้เป็นมะนาว พื้นเมืองที่เปลือกบางแล้วก็เปรี้ยวหอมมากเลย ตรงนี้เป็นต้นลำไยนะฮะ แล้วก็ปลูกดีปลีไปบนต้นลำไย ไม่ให้เสียเวลาปลูกดีปลีตรงนั้นก็จะเป็น ปลายสุดนั่นจะเป็น โกโก้ฮะ ตรงนี้ก็เป็นดีปลีนะตรงนี้ เป็นดีปลีครับ ตรงนี้เป็นที่ทำอาหารของพี่ชาตินะแต่ว่า ชอบทำอาหารแบบบ้านๆเพราะมันเป็นการกำจัดกิ่งไม้แห้ง เยอะมาก นะฮะท่านจะเห็นว่ามันเย็นแล้วนะครับตอนนี้มันน้ำขังน้ำอะไรรู้สึกสบายฮะนี่เป็นหน่อไม้ไผ่ตรง นะครับ ก็ออกหน่อเยอะมากครับแต่ยังไม่ มันยังแล้งอยู่ รอให้ฝนตกกัน นี่ฮะรดแบบนี้ ก็อยู่ได้ 2-3 วันนะฮะถ้ารดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใช้ ก๊อกน้ำรดนี่โอ้ต้นไม้มัน ไม่ไหวครับ รดตอนเช้า ตอนบ่ายก็แห้งละ วันละ3 รอบยังเอาไม่อยู่นะฮะ ถ้าใช้ก๊อกน้ำรดนะที่นี่ไม่มีน้ำเหมืองนะฮะ บาดาลก็ตอกไม่ขึ้น ก็ ใช้ประปานี่แหละ ค่อยๆเปิด มาเลี้ยงปลาแล้วก็เอาน้ำ มารดต้นไม้ ดีกว่าไป แต่ข้างหน้ามันจะมีข้อดีก็คือที่ดินมันติดถนนใหญ่ มันไม่ใช่ทุ่งนา ราคาที่ดินก็ค่อนข้างจะแพงหน่อย ปล่อยมันไปนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ต้องย้ายจุดไปรดตรงจุดอื่นอีกนะครับย้ายสายยางนะครับ ครับก่อนที่เราจะย้ายสายยางไปรดต้นไม้ต้น โซนอื่นเราก็ม้วนสายยางนะฮะ ม้วนสายยางเนี่ย กลับ เอาน้ำลงที่บ่อเหมือนเดิม เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะล้างขอบบ่อไงฮะ ล้างขอบบ่อมันจะเป็น ขี้ใคร ตะไคร่อย่างขี้ใครขี้ปลามั่ง สิ่งสกปรก ล้างให้มัน ออกจากขอบบ่อ น้ำมันจะแรงฮะมันจะมาล้างง่าย ถ้าเราใช้สายยางจากก๊อกน้ำมันจะไม่แรง เนี่ย ล้างไว้เรียบร้อยก็ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำนี้ไปรดน้ำต้นไม้เลย แล้วก็เปิดน้ำก๊อกเข้าใส่ เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นดูปลาว่ามันจะมีปลาเยอะหรือเปล่านะครับ รดน้ำต้นกล้วยก่อน น้ำตรงนี้จะขุ่นหน่อยนะฮะเพราะว่าก้นบ่อ มะพร้าวปลูกตั้งแต่ 4-5 ปียังไม่เคยโตเลย พริก สวนครัวนิดหน่อย เนื้อที่ของบ้านนี้ก็มีประมาณ เกือบไร่นะครับแต่ว่าปลูกไว้เยอะส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับไอ้พวกไม้ล้มลุกนี่เคยปลูกตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นไม้ยืนต้นหมดนะ คือประเภทผักหวานป่าหรือว่าที่กินได้แต่ว่าเป็นไม้ยืนต้น จะไม่เน้นปลูกผักเล็กนะครับ ตอนนี้ มัน น้ำเริ่มจะแห้งนะฮะ ปล่อยมันไปนะครับ เริ่มมีเห็นตัวปลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ชาติจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามีเยอะหรือเปล่านะครับ ครับตอนนี้น้ำแห้งใกล้จะหมดแล้วนะฮะแต่ว่า ปั๊มน้ำมันจะดูดขึ้นได้ไม่หมดนะเพราะว่า มันก้นของปั๊มมันไม่ ไปขนานกับ ก้นบ่อเท่าไหร่ เราก็ต้องฉีดน้ำ จาก ประปาเข้าไป แล้วก็เป็นการล้างคราบสกปรกเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้เราควรที่จะ ถอดปลั๊ก ปั๊มไดวูแป๊บหนึ่ง นะครับถอดเข้าไปแล้วก็ล้างล้างล้างให้ สิ่งสกปรกมันไปรวมตัวกันนะครับ ตอนนี้เห็นปลาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าท่าน เห็นในกล้องมันเห็นไหม เดี๋ยวจะเข้าลงไปดูข้างในครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะ หาลูกปลามาเลี้ยงนะครับซื้อลูกปลามาปลานิลลูกปลานิลลูกปลาตะเพียน นะครับ ข้อสำคัญก็คือ ต้องสังเกตดูปลาว่าปลามันกินอาหารหรือเปล่าถ้ามันไม่กินอาหารแสดงว่าออกซิเจนมันมีน้อยนะครับ ก็ต้อง ทำให้เกิดออกซิเจน ถ้ามีออกซิเจนน้ำสะอาดมันก็จะกินปลาอาหารดีนะฮะ เดี๋ยวเราก็สูบน้ำออกอีกรอบหนึ่งน้ำก็จะเริ่มสะอาดทีละน้อยละน้อยสัก 2-3 ครั้งนะครับ ทำแบบนี้ 2-3 ครั้งเดี๋ยวจะ พอน้ำสะอาดแล้วจะให้ไปดูปลาข้างในนะครับ รอลุ้นนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะฮะ ก็ไม่จำเป็นต้องแห้งทั้งหมดนะครับก็ก้นบ่อเราก็เผื่อมันมีลูกปลามีอะไรมันจะได้ ยังคงเหลือมีไข่ปลามีอะไรนะฮะเราก็ปล่อยมันอยู่ตรงนั้นนะครับ เราไปสำรวจกันเลยว่าปลาของเราเป็นยังไงนะครับ ก็พยายามอย่าลงไปเหยียบมันนะ ถ้าจะเหยียบก็อย่าไปใส่รองเท้าหรือว่าการปูพลาสติกนั้นควรที่จะหาทรายหรืออะไรมารองข้างล่างเดี๋ยวมันจะขาดนะครับกลัวมันจะขาด อาจจะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่าผมเติมน้ำเข้าไป เดี๋ยว จะ คิดว่าคงจะเห็นอยู่นะฮะ อย่างนี้ฮะปลานิล ถ้าเราจะเก็บปลาไว้ กินหรือว่าเอาไว้ พัก แยกในกระชังเราก็เอามาใส่ กระชังที่ผมทำไว้นะฮะกระชังเล็ก เมื่อกี้นะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะ อย่างนี้มันไม่ตายนะครับแต่ว่ามันกำลังเหนื่อย ปลาตะเพียนนะ ปลานิลนะ ก็ตัวไหนที่ว่าไซส์ที่เรา จะเก็บไว้กินไว้อะไรก็แยกไว้ในกระชังต่างหาก ปลาตะเพียนครับ ปลานิล ปลานิลครับ สรุปแล้วก็มีปลาอยู่ในนี้ก็ประมาณสัก เท่าไหร่อะ สัก100 ตัวนะ ปลานิล เดี๋ยวผมดูว่าผมปล่อยปลาช่อนไปด้วยไม่รู้ปลาช่อน อยู่หรือเปล่า ครับอันนี้คือ ปลาบางส่วนที่ผมแยกออกมานะฮะนี่คือปลาบางส่วนที่ผมแยกออกมา ซึ่งเราอาจจะเอาไปบริโภค ในวัน นี้วันพรุ่งนี้ก็จะแยก ไว้ในกระชังเล็กๆนะครับ เราไม่ต้องไปกวนปลาส่วนใหญ่นี่1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะเป็นปลาตะเพียน3 ตัวนะครับปลาตะเพียนนี่ซื้อมา ตอนนั้นตัวละ2.50 บาท ตอนนี้ก็ตัวขนาดนี้ แต่ว่า ก็ กินไปหลายมื้อเหมือนกันฮะ นี่ก็ปลานิลก็ออกลูกออกหลานมานานลูกชุดนี้น่าจะเป็นลูกของมันนะฮะโตแล้วนะครับ มันคือออกลูกออกหลานมันมีหลายรุ่นนะอยู่ในบ่อนี้นะฮะ ถ้ามันเป็นบ่ออีกบ่อหนึ่งที่ตรงโน้นที่เมื่อกี้นะครับ จะเป็นลูกปลาตัวเล็กๆประมาณ1,000 ตัว นะครับ ก็ใช้อันนี้ฮะ ใบมะพร้าวแห้งกิ่งหมากใบหมาก แช่ลงไปในบ่อเดี๋ยวมันก็จะไข่ของมันนะฮะ ต้องเป็นฤดูวางไข่นะฮะ นี่ก็8ตัวแยกไว้ข้างในก็เป็น ก็ยังมีอีกนะฮะมีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่น สำหรับปลาช่อนเมื่อกี้มองไม่เห็นฮะ น่าจะกระโดดหนีไปแล้วนะครับวันนั้นจับออกมาได้ตัวหนึ่ง ที่จริงปล่อยไป 5-6 ตัว